สวัสดีครับ ผมบ้านนา story นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปหาเก็บเห็ดปวกตอนกลางคืนครับ เห็ดโคน เห็ดโคน เห็ดโคนตอนกลางคืนนะครับ นี่รถคู่ใจพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ บรรยากาศในป่า ฮะ ไฟของพ่ออยู่ทางพุ้น เห็นปะ นู่นเนาะ ไฟพ่อ ไฟผม มาต่อกันในป่านะครับ ก็นี่ นี่เนาะ ได้ละ ที่เห็นเห็นกันนี่นะครับ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่นะครับ นี่ เห็ดปวก โพนนี่ทั้งโพนเลยนะครับ ก็ได้มาแล้วหน่อยหนึ่ง มี นี่อีกนี่ นี่ นี่ขาวๆ นี่ครับ นี่แม่นเบิดพุ้นน่ะ นั่นนะครับ ทางพุ้นก็มี นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆ เคลียร์กัน อ่ะ อันดับแรกผมก็สิจิ้ม จิ้มทีเนาะ จิ้ม จิ้ม มือเดียวนะครับ ค่อยๆ เฮ็ดไป นี่นะ สังเกตนี่นะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลช เปิดแฟลช นี่ นี่นะ ดอกอาจจะน้อยเอา ดอกนี่ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ ตรงกลางไฟนี่ นี่ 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 อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆ จิ้ม เห็ดปวกต้องค่อยๆ จิ้มครับ นี่เนาะ ค่อยๆ หา นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่นะ นี่ดอกนึง นี่นะครับ นี่เนาะ หาเห็ดปวกยามมื้อคืนครับ กะช่วงเวลานี้ผมหากะตี 3 ครับ ตี 3 ผมออกมาช่วงประมาณ 2 ทุ่ม เอ้ย ประมาณตี 2 ผมออกมา ก็ค่อยๆ หาครับ พอเราเจอหม่องแล้วก็ค่อยๆ หา เอา หาไปทีละหน่อย เสียงรถก็เข้ามานะครับ นี่เห็นว่าขาวๆ เนี่ยครับ เห็ดปวก นี่ นี่ เฮาสิเห็นจังซี่นะครับ พูน พูน แม่นเบิดนะครับ เดี๋ยว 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 เสียงรถนะครับ ต้องทำเวลา หาเทื่อผู้อื่นเข้ามานะครับ เสียงรถเข้ามา บ่แน่ใจว่าเขาสิไปทางใดนะครับ หมู่นี้ได้หลายอยู่ครับ หมู่นี้ นี่เนาะ เห็นว่าขาวๆ นี่ นี่มาสองคน อีกคนหนึ่ง ความจริงพ่อเป็นคนหาเจอนะครับ หมู่นี้ แล้วก็ซี้บอกให้ผมหา เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์หา เคลียร์หาเสร็จแล้วก็ เราก็ย่างต่อ แล้วก็ทิ้งให้ผมจิ้มนะครับ ก็แบ่งหน้าที่กัน คนหนึ่งหา คนหนึ่งจิ้ม นี่ครับ ผมจิ้มมาตั้งแต่ข้างล่างผมเนี่ย จิ้มมาขึ้นมา นี่ได้แน่แล้ว ก็ค่อยๆ จิ้มครับ เนี่ย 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 นี่เห็นว่าปลายไม้ผมเนี่ย นี่ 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 มันทันได้โผล่ดินนะครับ ก็พอพลาดบ่ได้ จิ้มค่อยๆ ค่อยๆ จิ้มหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าไป นี่นะ โอ้ย อันนี้หัก เนี่ย จิ้มไปนะครับ นี่ นี่เนาะ นี่เห็นว่าขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่อันหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่นะครับ ค่อยๆ จิ้ม นี่นะ ขึ้นมาแล้ว ผมสิบ่เอาหัวขึ้นมานะครับ จิ้มแค่พอได้ นี่ ตรงนี้ ในตะกร้าก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปจิ้ม จิ้มต่อ ผมย่างไว ผมหาไวบ่ได้นะครับ เดี๋ยวสิเผลอเหยียบ เพราะว่ามันน้อยจัด <coughs> ต้องเคลียร์ไปค่อยๆ จั่งซี้ครับ ต้องค่อยเคลียร์ไป มาครับ นี่ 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 อีกหมู่หนึ่งนะครับ ไหนพ่อดูดิ นี่ เพียบเลยครับ นี่ครับ ผู้นำทางของเรา นี่นะ นี่ ทั้งนั้นเลยครับ นี่ หมู่ใหญ่นะครับ หมู่นี้ เฉพาะตรงนี้ก็เยอะแล้ว นี่ ไปทางนู้นก็มีนะครับ นะ ขาวๆ ครับ นี่นะ นู่น ลามไปถึงนู่นเลยนะครับ
ขอบคุณมาก
นี่ครับ เห็ดโคน นี่ ตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราจิ้มกัน พ่อลามไปนู่นเลยนะ เดี๋ยวผมนั่งเก็บตรงนี้ นี่ครับ เนี่ย โอ้ย หอยทากแย่งครับ นี่เพียบเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันครับ มา เพียบ อันนี้ ขอ นี่ครับ นี่ นี่นะ เดี๋ยวมาดูกองกันครับ เอ๊ะ ใช่หย่อมเก่าพ่อไหมเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
หย่อมเก่ามันอยู่ลึกกว่านี้ไหมแก นี่ เพียบเลย
ใกล้ๆ หมูใกล้ๆ กันติดกัน
โอ้ย หนาม จิ้มไปพูดเลยนี่ นี่ครับ เห็ดโคนครับ เห็ดโคน เนี่ย ดอก นี่กองมันนะครับ นู่นนะ พ่อก็เก็บไปทางนู้น ในตะกร้าก็มีนะครับ นี่ยังเหลือเยอะ นี่นะ ทั้งนั้นเลยครับ นี่เห็ดนะ มันจะ
ตี 4 ครึ่ง
ตี 4 ครึ่งแล้ว ก็ใกล้เช้าแล้ว นี่ครับ นี่ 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 นี่เนาะ โอ้ย นี่นะครับ สิงโตของเรา นี่นะ หอยทากครับ หอยทาก ก็กัดเห็ด เขานี่แหว่งไปเลย เดี๋ยว นี่ก็ยังมีนะครับ ใต้ดอกไม้ นี่ นี่ เนี่ยพ่อไปทางนู้นอะ เอามีดแทงไหม ผมแทงไม่ได้ไม้ นี่
เฮ้ย เหยียบนะ
ไม่ได้เหยียบ
ไหน
นั่นแหละ น่ะ ใต้ต้นไม้อะ ผมแทงไม่ได้ นู่น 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 จิ้ม ควัน พ่อเหยียบ <laughs> นี่ นั่นแหละ นั่นแหละ เนี่ย นี่ นี่
มองกับตาก็ไม่เห็น เหยียบไปแล้วก็
นี่ นี่ พ่อ นี่
หมดเลย
โอ้โห นู่น จุ่มอะ
มันจะยาวหน่อย
อุ้ย หักเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูหมู่หน้า แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ มาอันนี้อีกหน่อยหนึ่ง ไฟผมสิเบิดแล้วนะครับ ก็มันสิแจ้งแล้ว ตี 5 แล้ว แต่ไฟมันสิฮอดเสาบุ เดินตามพ่อครับ พ่อซี้ให้เก็บอย่างเดียวเลย นี่นะ ไฟมันเบิด ไฟโทรศัพท์ยังสิสว่างกว่าเลย นี่ก็เห็ดบานครับ นี่นะ เห็ดบาน เห็ดบานก็ดีครับ แต่ผมมากินเห็ดบานมากกว่าเด้ ใกล้เต็มได้หลายแล้วมื้อนี้ แต่ก็ขออีก แต่ว่าแบตไฟฉายสิเบิดแล้ว ไว้เดี๋ยวไปหมู่หน้าครับ พ่อลองเอาไฟออกสักหน่อย เออ เห็นชัดเลย ผ่านแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ นู่น นะครับ หมู่ที่ 3 ไปครับ จิ้มก่อน เพาะ นี่ นี่นะ นี่ เห็ด เห็ดทั้งนั้นเลยครับ นี่ นู่น นู่น โอ้ย ไฟกลับหมด นี่ เต็มตะกร้าแล้ว อันนี้ เห็ดแก่ เห็ดแก่ เห็ดแก่นะครับ นี่ บาน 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 มา สว่างคาตาครับ ก็ อันนี้พอดีมาเจอคนรู้จักนะครับ ก็เลยขอแวะพัก นี่เราเฮ็ดแคมป์ไว้ ก็เลยขอแวะพัก ตอนนี้ก็ นี่นะครับ ก็เต็มละ มีทั้งเห็ดบานเห็ดตูม ก็พอได้ กาลูกนี่ก็ ตรงนี้นะครับ ไป เดี๋ยวออกเดินทางต่อ เดี๋ยวไปหาต่อครับ ก็เดี๋ยวหากลับ ถ้าได้เดี๋ยวก็ถ่าย เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง ถ้าว่าได้ก็เดี๋ยวไปปิดคลิปอยู่ห้างเลย เดี๋ยวไปเทเห็ดให้เบิ่ง ก็ไปครับ นี่ กระเป๋า สัมภาระ มือเดียวนะครับ เห็ดเฮาก็ประมาณนี้แหละ พอได้นะครับ มีดสำคัญนะครับ มีด ลืมไปหลายหม่องแล้ว นี่ สำคัญ ตัวดี ลืม หายไปหลายเล่มแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ